ดิวจิ๋วแล้วก็ดิวด้วยนะครับ
ด้านนี้เลย
สนุกไหม โอ้โห
เอาอีกไหม
เต้นกันสุดฤทธิ์
วันนี้ได้ข่าวว่ากี้มีโชว์พิเศษจะมาโชว์ด้วยไม่ใช่เหรอ
โชว์อะไรครับ น้องเอาเพลงพี่ไปร้องแล้ว น้องเพลงติ๊กไปร้องแล้วนี่ ประวัติศาสตร์ไง
นะครับ วันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องๆเดอะสตาร์ของเราทั้งหมดด้วยนะครับ ทุกคนมีไมค์เป็นอาวุธในมือทั้งหมดเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้แอมเป็นตัวแทน มีอะไรอยากจะกล่าวกับพี่เอกกี้บ้างหรือเปล่าครับ
อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำพฤติกรรมอะไร
อะไร
ผม
บ้าง
ผมขอเป็นเป็นตัวแทนได้ไหมครับ
ทำไม
ได้เลยเอาเลยเต็มที่เลยคุณน้อง
ต้องตาม
เก๋ยี่ขอโทษนะฮะ
ว่าไง
ขอเชิญเรียนเชิญยายตรงกลางเวทีไฟน้องอย่าเล่นกับไฟ
น้องอย่าเล่นกับไฟขอเรียนเชิญตรงนี้ดีกว่าครับ
อ๋อตุ้มตามดีก่อน
โอ้ยอ่ะยืนโพสสวยๆตรงนี้ฮะ
ดูดูลักษณะ
จะบอกว่า
ดูลักษณะคล้ายกับประคองยายมาเมื่อกี้นะครับ
ตา
นี่นี่นี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ผมต้องถามว่าต่อไหม
อยากฟังเรื่อง
ผมว่าไม่ดีกว่าเพราะว่าเป็นห่วงสุขภาพทุกๆคนจริงๆนะครับ
โอ้
โอเคนะครับ
ว่า
ก็อยากจะบอกว่าพี่เอกกี้เนี่ยเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่น่ารัก
แล้วก็
เป็นคนมีความสามารถมากๆ และเป็นที่รักของพวกเราเดอะสตาร์มาก
เออ เออ
และอีกสิ่งหนึ่งขายได้พี่เอกกี้เป็นคนที่มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงในร่างเดียวกันสุดยอดอันนี้สุดยอดถือว่าถือว่าสุดยอด
เมื่อกี้ตะโกนสวนขึ้นมาเลยบอกว่าสวย
เสือ เออแล้วไม่ทราบว่าตุมตามอยากให้พี่เนี่ยตอนนี้ เป็นร่างชายหรือว่าร่างหญิงคะ
เอ้ยเดี๋ยวขอปรึกษาคุณแม่ก่อนนะครับ คุณแม่
แม่มาเมาอะเมาพี่ตลอดเลย พี่ทำไปเพราะงานทั้งนั้นเข้าใจไหมน้องๆ
มันเป็นการแสดงมันเป็น
อย่าเล่นกับไฟอย่าเล่นกับไฟ
เอ อ
อ่ะต่อไปจากนี้เดี๋ยวจะให้ฝากดีกว่า เออให้รุ่นพี่ก่อน
ครับ
ฝากของเดอะสตาร์หนึ่ง
ค่ะ
ไอ้จิ๋วอยู่ไหนนิวนิวอยู่ไหนเนี่ย
อยู่อยู่
เธอมารวมกับจิ๋วตรงนี้เร็วจะได้เออ
เนียนเนียนเนียน
แหม
เนียนนะ
พี่
เห็นเนส เห็นเนส เห็นเนสแต่อันไม่ได้เลยนะหรอ
กำลังอบอุ่นอยู่พอดีเลย
พี่
อะไรดิว
ทางนี้ก็ปริมาณหน้าตาสูสีกันนะ
เธอสามคน เธอสามคนอายุรวมกันเท่าเขาก็แปดคน
แต่หัวหน้าเราคือคุณแม่นะคะ
อันนี้เรียงตามระดับอายุนะ
ไอ้ตาย
เออ
ไอ้เฟียสมานี่เฟียสแถวแรกเลยเฟียสแกแถวแรก
โน ไม่ฉันต้องอยู่ฝั่งนี้ถูกแล้ว
อีเฟียสแกเรียน
ช่วยด้วยถูกแกล้งอ่ะ
เฟียสเธอจะทำอย่างนี้กันไม่ได้ ฉันขอ
ให้ฉันรอแล้วได้อะไร
ไม่ยอมนะคะ
สู้สู้สู้พี่เอกครับพี่เอกครับพี่เอกครับ
อะไร
เออ
อะไรเจเนส
พี่เอกทำไมต้องเอาพี่นิวย้ายไปอยู่ตรงโน้นนะครับ
ทำไมอะครับเนสอยากอยู่ใกล้พี่นิวเหรอ ช่วยถามเป๊กก่อนได้ไหมจ๊ะเมื่อกี้ เมื่อกี้เป๊กโทรมาบอกว่าให้ดูแลนิวแทนด้วย เออ เธอห้ามเข้าไปใกล้ผู้ชายเข้าใจไหม
นี่เราส่วนตัวก็ไม่บอกเลย
ฉันว่า
อันนี้คือหน้าที่ อันนี้คือหน้าที่นะครับผมไม่กด
ดู
นะ
ดูโกรธเกินจริงนะเมื่อกี้
ฉันไม่ชอบกางเกงเขาเลยอ่ะ
มาดูทำไมมันดูเป็นมิตรเกินไปใช่ไหม
กางเกงเขายิ้มให้ฉันตลอดเวลาเลยอ่ะฉันก็ไม่อยากให้เขายิ้มใส่กางเกง
เอ๊ะขออนุญาตนะคะ ตอนนี้ไม่กล้ายืนชิดแล้วค่ะ เห็นไหม
อ้าว
ผมว่าพี่หลบอยู่หลังกำแพงพี่จิ๋วก็ได้
นิวนิวจิ๋วนิวจิ๋ว
เอ้าให้เธอฝากสองคนก่อนรสชาติถูกเมาส์มันมาก
เออให้ให้ฝากด้วยเหรอ เออค่ะตั้งสติก่อน ก็ขอบคุณแฟนคลับ The Star นะคะ ตั้งแต่ The Star 1 ถึง The Star 7 เลยนะคะ ทุกคนน่ารักมากเหนียวแน่นอย่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่
ค่ะ
ก็สำหรับผลงานเรานะคะ ตอนนี้ก็มีอัลบั้ม Next Step นะคะ แล้วก็ซิงเกิล3 ที่จะปล่อยชื่อเพลงยิ่งลึกซึ้งยิ่งหวั่นไหวนะคะ
เพราะมากชอบมาก
วันที่ 14 กรกฎาคมนี้จะได้ดู MV เต็มๆนะคะ รวมถึงนางเอกสาวสวยพี่พิมมาดาค่ะ
ครับ เออ ต้องติดตามเนอะ
พระเอกมียัง
ฮะ
พระเอกมี
มีแล้วเขาถ่ายเสร็จแล้ว
นี่ อย่าไปว่าเขา เพราะว่าเขาทำมิวสิกวิดีโอเอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ถ้าเกิดทวิภพยังไม่ว่างพี่โดมไม่ว่างนี่ผมเสียบแทนได้เลยนะ
อย่างนี้ก็ต้องหาแม่มณีแถวนี้
ก็พี่เอกไง
ฉันไม่เห็นแม่มณีเลยฉันเห็นแต่ม้วนทั้งนั้นเลย
พี่อย่าว่าเขาสิ
อ่ะคุณเหลือง คุณเหลืองฟังหน่อยคุณเหลือง
ฮะ คุณลุงคุณลุงก็ฝากซิงเกิลเล็กโทรที่ร้องไปเมื่อกี้ครับครับผมฝากเพลงลมใต้ปีกด้วยครับผมแล้วก็ฝากติดตาม MV เมื่อกี้ขอบคุณพี่เพียสมากที่ชงให้นะครับผม MV ที่ผมกระทำเองกับมือครับผม
ใช่ แกทำชำเราเองกับมือเลย
ทำเองทำเองเออ
เขาเป็นผู้กำกับจ้า
เออ เออครับผมทำเองชื่อเพลงว่าคนน่ารักที่ไม่น่าไปรักครับ
ถูกต้องนะต้องติดตามนะ
ใช่
อย่าให้ดิวต้องติดตาม
ขอบคุณครับ ใช่
อย่าให้ดิวทำเอง ลงมือเองและดูเอง เราต้องช่วยกันดูด้วย เข้าใจไหม
ถูก ถูก อันนี้ถือว่าถูก
ดูอาเดอะสตาร์เจ็ดรวมตัวสิคะ
ใช่
รวมตัวเป็นตัวแทนตูมตามเป็นตัวแทนเออ
ก็
พูดดีๆนะ เพราะเดอะสตาร์แปดกำลังจะมาแล้วนะ
โอเคไม่นานอีกไม่นานต้องมาอยู่กลุ่มนี้แล้ว
ใช่ อีกไม่กี่เดือนพวกเราจะบอกเขาอยู่ตรงนี้
ไม่มีทุก ไม่มีไว้ไว้
แล้วก็แล้วก็แล้วก็พวกนี้เนี่ยทิ้งขอบเวทีไปเลย
คิดไปล่างแล้วเราแหวกขึ้นมาตรงกลางเหมือนเดิม
อ่ะ
ครับ ก็ฝากอัลบั้ม The Star 7ของพวกเราด้วยครับรับรองว่าสิ่งใหม่ ๆ นะครับ ยังเป็นสิ่งที่ดี ใช่ไหม
เอาละเว้ยน้องงงแล้วเอา
ใช่ไหม
เอาละเว้ยมีบลัฟเว้ยมีบลัฟ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แต่ว่าสิ่งที่มีอยู่แล้วมีคุณภาพกว่า
ใช่
อ่า
เขาเรียกว่าเก่าไม่เก่าเก็บ เขาเรียกว่าเก่าอย่างมีคุณค่า
ได้
อ่ะเอาเอาหลังเข้าเข้าอัลบั้มเราดีกว่านะครับอัลบั้ม The Star 7ฝากด้วยครับผมกับซิงเกิลของทุกๆคนนะครับอ่าซิงเกิลของพี่แอมเพลงอะไรนะฮะ พะวง พะวัง พะวังครับ อ่ะของพี่เนทครับ อยากไม่ได้สองครับ ครับ สองวันคืนครับ ครับผมจูเนียร์ครับ
เจ็บแต่ยิ้มได้ครับผม
นี่นะฮะ
รักแบบไม่ต้องแอบรัก
ของตุ้มตามครับเดี๋ยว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 ของตุ้มตามจินตนาการนะครับฝากด้วยนะครับ
อ่า
ของตุ้มตามครับ
วาง
วางค่ะพูดว่ารักไม่หายเหงาค่ะ ของแอฟนะคะ รักเดียวใจเดียวแป๊บเดียวค่ะ
แอมมีน้ำตาค่ะ
อาเซียน
ทั้งหมดนี้ครับ
โอ้ย
สามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์เก้านะครับฝาก
โหลดได้ยังจ๊ะแต่ละคน
MV ด้วย
อย่ามาบอกว่ายังนะ
นี่
โหลดถูกกฎหมายหรือเปล่า
เออ
ไม่เอาโฟร์แชร์นะจ๊ะ
เออ
ไม่ไหว no no
ดูก็ดูฟรีวันนี้ช่วยโหลดเสียตังค์ด้วย
นะครับ
จะโหลดบ้างอะไรบ้างอ่ะตอนนี้มีแฟนๆ หลายคนอยากจะเอาของมามอบให้ ตอนนี้เป็นโอกาสของคุณแล้วเชิญเลยนะฮะ ดอกไม้ตุ๊กตามาด้านหน้าได้เลยนะจ๊ะ มาได้เลยนะจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนให้ตอนนี้เลยเหรอ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปหมด
ตอนนี้เลยตอนนี้เลยเมื่อกี้เขาบอกขอตอนนี้เลย
อ๋อตอนนี้เลย
ใช่ อ่ะ จะได้มี prop ถ่ายรูป
ต้องบอกว่าขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีที่หลับที่นอนแล้วฮะ
นี่
เมื่อกี้ได้ยินเมื่อกี้ได้ยินเสียงเดอะสตาร์บอกว่าขอเป็นเงินสดบ้างอะไรบ้าง เฮ้ยมีว่ะกี้ของใครก็ไม่รู้ว่า
เฟียส
ของน้อยอ่ะมาเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถือเองก่อนได้ไหม
นี่อย่าลืมติดตามบรรยากาศนะครับในวันนี้นะฮะทางกรีน.